สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 7 อุบลราชธานีก็มีการ
อืม ครับ
โพสต์นะ
อืมครับ
โพสต์แถลงชี้แจงพี่น้องประชาชนแล้วว่าขอบคุณทุกความเห็นของพี่น้องประชาชน แล้วก็มีการยุติ
ใช่ครับ
นะในการยุติที่ใช้พื้นที่ดังกล่าวนั้นนะฮะหรือแผนเดิมที่มีการจะก่อสร้างอาคารเนี่ยออกไป นะฮะแต่ว่าในกระบวนการในทำงานของราชการเองก็ต้องบอกว่าก็ต้องดำเนินการต่อความหมายคือว่า
ครับ อืม
ก็ต้องไปพิจารณาพื้นที่ต่อไปแหละว่า
ใช่ครับ
จะใช้พื้นที่ไหนในการก่อสร้างอาคารเพราะส่วนหนึ่งคือ
อา
การทำงานของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องมีการพัฒนาอาคารสถานที่เพื่อให้พร้อมในการปฏิบัติราชการ
ใช่ครับ ใช่แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วรวมไปถึงคือมันก็มีเรื่องของแผนในการที่จะจัดสรรงบประมาณกันด้วยเพราะได้งบประมาณแล้วเนี่ยก็ต้องดำเนินการต่อ
ครับ อืม ใช่ครับ
มันก็จะมีเรื่องของความวินัยทางการเงินหรือการปฏิบัติงานว่าอ้าวมีความพร้อมแค่ไหนกันบ้างแต่ล่าสุดหลังจากที่มีการแชร์ข้อมูลว่ายุติในการที่จะใช้พื้นที่ดังกล่าวนั้นแล้ว
อืม ครับ
นะฮะทางด้านของตัวแทนนะฮะของภาคประชาชนก็มีการเดินทางเข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฮะถือว่าเป็นตัวแทนของภาคประชาชนและก็ส่วนราชการขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฮะที่ทำให้เรื่องดังกล่าวนี้ได้ยุติลงด้วยดีฮะเอาไปดูบรรยากาศนี้กันหน่อยหนึ่งนั่นเองนะฮะ ที่ห้องประชุมเจ้าคำผงศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะนายนิกรวีสเพนฮะเลขาธิการมูลนิธิเจ้าคำผงผู้สร้างเมืองอุบลได้นำคณะผู้แทนภาคประชาชนภาคธุรกิจได้เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสุภสิทธิ์กอเจริญยศและก็นางทรงลักษณ์วรภัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะขอบคุณครับที่ช่วยผลักดันให้สามารถดำเนินการในเรื่องของการที่จะก่อสร้างอาคารนะที่สวนวนารมย์พื้นที่การก่อสร้างคราวนี้เนี่ยได้จบลงด้วยดีนะฮะแล้วก็ทางสำนักงานเองก็มีการประกาศยุติการดำเนินการก่อสร้างอาคารดังกล่าวในบริเวณสถานีเพาะชำกล้าไม้ในสวนรุกขชาติอุบลวนารมย์นะฮะซึ่งถือว่าเป็นเสียงที่พี่น้องประชาชนบอกคัดค้านไม่ให้สร้างในจุดนี้นั่นเองครับ
ครับ อืม
ครับโดยในพื้นที่ดังกล่าวนะครับมีต้นไม้ในแนวเขตที่จะก่อสร้างเนี่ยซึ่งเป็นต้นไม้ใหญ่2ต้นก็คือต้นโยมหอมและต้นบันแถนะครับและต้นเล็กอีกมากมายกว่า80ต้นซึ่งประชาชนที่คัดค้านนะครับส่วนใหญ่ระบุว่าสวนรุกขชาติเป็นสถานที่พักผ่อนของพี่น้องชาวอุบลมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับหากตัดไปเพื่อก่อสร้างอาคารเนี่ย ถ้านำไปตัดไม้ก่อสร้างอาคารสำนักงานเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยสำหรับสวนรุกขชาติอุบลวนารมย์นะครับเป็นป่าดิบแล้งใช้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์และแหล่งรวบรวมของพันธุ์ไม้ในท้องถิ่นกว่า200ชนิดพื้นที่กว่า50ไร่ครับและถือว่าเป็นแหล่งเผยแพร่ความรู้ด้านพฤกษศาสตร์ป่าไม้และการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยครับ
ซึ่งทางคณะผู้แทนของภาคประชาชนและก็ภาคธุรกิจเองก็ยังมีการหารือกันต่อนะฮะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะในเรื่องของการเสนอแนะแนวคิดในการต่อยอดพัฒนา และก็ผลักดันให้ที่สวนวนารมย์แห่งนี้นี่แหละนะฮะเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นสถานที่ศึกษาเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในเรื่องของพันไม้พืชพันธุ์ป่าไม้พืชพื้นถิ่นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดอุบลราชธานีกันไปนั่นเองฮะเอาไปฟังเสียงนะฮะเลขาธิการมูลนิธิเจ้าคำผงผู้สร้างเมืองอุบลนะฮะคุณนิกรวีสะเพญกันครับ
คณะชาวอุบลนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยองค์กรภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ทางมูลนิธิเจ้าคำผงทางหอการค้า แล้วก็ทางองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ เยอะแยะมากเลยนะครับ ซึ่งส่งตัวแทนมาพบผู้ว่าราชการจังหวัด อันดับแรกคือ ก็มาขอบคุณนะครับ ซึ่งเรียกร้องที่ให้ระงับการก่อสร้างสำนักงานป่าไม้7ที่สวนวนารมย์นะครับ ก็ได้ยุติลงได้ด้วยดีนะครับ โดยการประสานงานของทุกฝ่ายนะครับ คณะที่มาวันนี้ก็เลยมานั่งคิดต่อกันนะครับ ว่าจะ ทำให้สวนวนารมย์เป็นสวนรุกขชาติของทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาครัฐให้เป็นสวนที่ร่มรื่น น่าเข้าไปใช้ประโยชน์จากที่นั่น ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของทุกคน ให้เป็นที่ศึกษาเรียนรู้ของเยาวชนของเด็กนักเรียนโรงเรียนต่างๆ ในเรื่องพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับต้นไม้ เรื่องป่าไม้นะครับ ซึ่งตรงนั้นคงต้องมาช่วยกันคิดในหลายๆประเด็นว่าเราจะเนรมิตสร้างฝันร่วมกันได้อย่างไร ทั้งภาครัฐภาคประชาชนนะครับ ซึ่งเราคิดว่าหลังจากนี้คงจะต้องตั้งคณะทำงาน ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันสานฝันตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในอีกหลายๆประเด็นนะครับ ซึ่งเราได้ช่วยกันคิดในวันนี้ตลอดจนการเรื่อง ปลูกต้นไม้ปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อนในทั่วภาคส่วนนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้รับความร่วมมือจากทางจังหวัด ในวันนี้นะครับอย่างดียิ่งครับ